สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Manon Channel นะครับ คลิปนี้นะครับก็มีเจ้า Isuzu D-Max นี่ของ Majorette ไอชึบกล้องไม่โฟกัส นี่ครับ Isuzu D-Max นะครับของ Majorette ซื้อได้ในเซเว่นนะ ราคาคันละ 139 บาทนะครับ ซึ่งคันนี้ผมแหกแพ็คไปแล้ว ก็ไม่ได้มารีวิวนะครับ วันนี้จะมาประกอบกับเจ้า คอกซิ่ง นี่ นะครับ เป็นงานของพี่ท่านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์นะครับ ที่ใครสนใจนะไปซื้อได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ นี่ครับ ราคา 140 บาทมั้ง สามารถประกอบเข้าไปกับเจ้า Isuzu D-Max ของ Majorette ได้แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวประกอบให้ดูปึ๊บ นี่ เห็นไหม นี่ครับ สามารถวางลงไปได้แบบนี้เลยนะครับ ราคา 140 บาท โอ้โห โคตรคุ้มนะเนี่ย ไอชิปประกอบเข้าไป กดลงไปจึ๊กแบบนี้ เห็นไหม ก็จะได้ Isuzu คอกซิ่งนะครับ ซึ่งถ้าใส่แต่คอกผมว่ามันก็ยังไม่โดนเนาะ เพราะฉะนั้นเรามาใส่ล้อซะหน่อยนะครับ ล้อหน้าก็จะเป็นลายเดิมเลย TE 37 ซึ่งล้อหลังนะครับ กระทะซิ่ง ของรถคอกก็ผมจะมี 2 แบบเห็นไหมเป็นแบบรูกับแบบกระทะตันนะครับ วันนี้เราจะใช้กระทะตันกัน มา ซึ่งเจ้าอีซูคันนี้ผมเจาะท้องนะครับ ใส่น็อตไปแล้วนะ ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้นะครับ กลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะ วิธีการเจาะท้องใส่น็อตนะครับ ผมทำคลิปไว้แล้ว มันจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ ครับ ไขน็อตออก นี่แยกออกมา ก็ ถ้าใครไม่ชอบไอ้ลูกพ่วงหลังตรงเนี้ย ก็ใช้ครีมตัดออกได้นะ หรือว่าถ้าใครจะเก็บไว้เล่นกับลูกพ่วงก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมไม่ชอบ เดี๋ยวผมใช้ครีมตัดทิ้งเลย ซึบ ตัดทิ้งไปเลย นี่ครับผมแบบนี้ แล้วก็จัดการเปลี่ยนล้อนะครับ เอาลวดสปริงออกไปก่อน แล้วก็ทำการโหลดเตี้ยนิดนึง ด้านหลัง กระเด็นไปแล้ว ก็ด้านหลังโหลดสักหนึ่งแผ่นนะครับกำลังสวย ด้านหน้าโหลดอีก หนึ่งแผ่น แล้วก็ใส่ล้อเข้าไป แบบนี้ ด้านหน้าแบบนี้ ใส่ลวดสปริงกลับเข้าไป ชึบ นี่ครับผมแบบนี้ เห็นไหม แล้วก็ประกอบกลับเข้าไปกับตัวรถนะครับ ก็เริ่มจากการประกอบตัวเบาะเข้าไปก่อนตัวเบาะเสร็จก็ประกอบพื้นปุ๊บ นี่ครับเราก็จะได้ Isuzu เห็นไหม นะครับไขน็อตประกอบท้อง ประกอบท้องเข้าไปแล้ว ก็ใส่คอกครับ ถ้าใครอยากให้แน่นนะครับก็ใช้กาวทาได้เนาะเพราะว่าเห็นไหมเขาทำบาร์มาให้แล้วนะครับแต่อย่างผมเนี่ยแค่ประกอบเอาไว้ถ่ายรูปสวยๆก็แค่วางลงไปนะครับแล้วก็ กดเนี่ยด้านหลังลงไป ปึ๊บแค่นี้นะครับคุณก็จะได้ Isuzu คอกซิ่ง นี่ครับ เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นคอกซิ่งนะครับเห็นไหม นี่ คลิปนี้นะครับก็เอาเจ้า Isuzu D-Max งานของ Majorette นะครับมาใส่คอกให้เพื่อนๆดูกันนะครับซึ่งราคาคอกก็100 กว่าบาทนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่คอมเมนต์นะครับเข้าไปสั่งซื้อกันได้ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ